ฉพาะสีส้ม
ให้นมลูกกินวิตซีได้นะคะ
อยากทาลิปจังนะครับวันนี้ไม่ปากมันซีดอะไรสดมา
นี่เธอดูของฉัน
ลิปอยู่ไหน
ฉันทาเบอร์อะไรนะ
แหมมาช้าเลยพี่04ค่ะ
ของเจนนี่ 04
ของข่อยเบอร์เลยถ้าเดี๋ยวเลย
มันมี 01 0 เธอฉันไม่ได้เตรียมมาเลยเพราะว่าฉันมากินข้าวเนี่ยฉันเอา
เบอร์หนึ่งถ้าเบอร์หนึ่ง
อ๋อ
ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีใครรู้หรอกว่า
แก๊ปไปรับลิฟมา
สวัสดีนะครับผมเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พี่เจนนี่ค่ะเขาบอกของหมดอะ
เบอร์นี่ ทาได้ไหมนี่
อะไรหมดอีกแล้ว
คอลลาเจนค่ะ
เบสพี่ขาย200บ้านแล้วนะ แล้วพี่ลดเยอะมาก
หมดหมดหมด
พี่ต้องให้อีกบ้านใครอยากเอาใครอยากได้กดหนึ่งเธอถ้าฉันลดเธอลดด้วยเธอตกลงกับฉัน ตกลงเค confirm
เธอแล้วเขาลดแบบถูกมาก
เบสลดเพิ่มด้วย ตกลง
โอเคโอเคอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนะใครยังไง
ทำอะไรต่อวะเนี่ยไม่ฉันจะทำอะไรต่อ
ไม่ บอกว่าแบบมานั่งเล่นแต่ว่า
อ๋อฉันจะหยิบลิปมาเพิ่ม
เบส
เอาราคามาลด
พี่ขอดูช่องหน่อยนะ
ดูเลยดูช่องไหน
ไหน
ดูของหนูเหรอพี่กดเลยหนูทำไม่เป็น
หนู100แท่งหมดแล้วค่ะ
ทายหรือว่าบันฟาง
อ้าวแล้วเขายังกดกันอยู่อ๋อแปลว่าที่หมดก็คือหมดทั้งคู่
คูปองหมดแล้วหมดทั้งคู่
อ๋อเหรอหนูยังไม่รู้เลยว่าหนูหมด
ถ้าพี่เติมหนูเติมไหม
ได้
คนละ200 บ้าน
เอามีของขนาดนี้เลยเหรอมาเขาส่งออกมาเหรอ
ได้
ใช่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาขาย
ฉันเอาแก๊ปไปเอาฉันไม่ได้เอาของมา
ใช
กัน แล้วก็อยู่ๆบอกว่าเฮ้ยเรามา
่
เนี่ย
หาตังค์กันดี
ไม่พี่
แก๊ปไปเอา
กว่า
ตอนแรกอ่ะพี่เจนนี่บอกว่าบิ๊กอยู่ไหนกินข้าวกันปะวันนี้พี่ว่างวันนี้กูว่างวันเป็นวันนี้ก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวไปพี่แต่ว่าผมเลิกงาน3
มาให้
ทุ่มกว่านะเขาเลยไปกินส้มตำกันก่อนไง
ค่ะ
ใช่ก็เลยมารอไง
เออ เอางี้ของเจนนี่ถ้าเป็นคู่นี้หนูขออีก200บ้าน
รออยู่
รออยู่
สุดท้ายแล้วขอไม่เติมแล้วขอแต่พี่ขอแค่200บ้านแล้วห้ามขอเพิ่มนะ
โดนอะไรแล้ว อันนี้คือมีอะไรบ้างบางคนเพิ่งเข้า
โอเค
โอเค
มาพี่ผมก็
พี่ต้องทำอ่ะหนูกดไม่เป็นพี่ที่นี่เอาโทรศัพท์หนูไปทำเลย
ใครอยากได้ของเบสด้วย บิ๊กเอาเอสตะก้าแกมา
ไม่เอาทีละอย่างได้ไหมอ่ะพี่เอาของพี่ก่อน
ตอนนี้ยืนงงอยู่
เลยเหรอทีละอย่าง
ใจเย็นนะ
ใช่
เหรอ
คะ คือเราก็ขายของมาเยอะนะแต่พี่เจนนี่ไปเร็วมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตามไม่ทันโอเค
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวปล่อยคูปองลิปเพิ่ม
แล้วเป็นการขายของที่ไม่ได้โชว์ของเลยนะแต่ของหมดละ
หนูทาโชว์เดี๋ยวพี่ปล่อยคูปองให้
บิ๊กทาดิบิ๊กเอา
บิ๊กแกมีสินค้าใหม่พอดีใช่ปะ
ผมมีครับพอดีเลยวันนี้
บิ๊กทำดิ
ฉันชอบจังเลยอ่ะ
แกะอันใหม่ก็ได้
แบบงงๆผมมีแบบงงๆเอาเบอร์ไหนดีเดี๋ยวผมทาให้ทุกเบอร์เนาะ
ไม่เว้ย เอาหนึ่งอันนี้
แล้วเก็บให้ผมก่อน
มันขาด2 กับ 5เดี๋ยวแกให้
แหมพูดผมใช่นะวันนี้
ครับ ผมก็คือแบบพูดอยู่แล้วพี่ผมเป็นคนพูดผมอยู่แล้ว
แก
แต่ถ้าเกิดหลายๆแก้วอาจจะเป็นคำ
กินปะล่ะวันนี้
ไม่ใช่เมื่อกี้นางเดินมา
อาจจะเป็นกม
นางไม่เดินมาหาหนูเลยนะนางเดินไปหาแก้วนะเมื่อกี้หนูถึงทักว่า
ไม่ใช่เดี๋ยวสวัสดีพี่ยิว
ปล่อยเท่าเดิมนะ30 บาท200 บ้าน
ได้พี่เจนนี่เอาเลย
เกี่ยวกับท่าบนนี้
อะไรนะ30 บาททอนอ๋อโอเค ประมวลไม่ทัน
ป๊า
เบสพี่ขอ200บ้านนะ
ด
โอเค
คนหนึ่งให้ได้5แท่งเลยนะ
ได้
ได้หมดเลยเหรอ จริงปะเนี่ย
คือตอบไม่ได้ก็ไม่ได้แหละโทรศัพท์อยู่ตรงนั้นอะ พี่กดไปแล้วอะ
โทรศัพท์ได้คำสิงคือทุกคนกดไปหมด
เดี๋ยวพี่บาสก็ไปเล่น
น้องบาสพี่บาสก็คือกด
กด
ทุกคนเห็นหมดแล้วข้อมูลความจริง
วันนี้วันที่ 17
เธอช่วยแกหน่อย
ไม่มียอดขั้นต่ำของเบสมาตอน
ฉันแก
22.53 ของเจนนี่เติมแล้ว 200
เพิ่งกับเบื้องหนังไปเนาะ
ซึ่งตอนนี้ก็มาแล้ว
บ้าน
ทั้งหนังทั้งขายของไปเนาะโอ้
บ้านนี้คึกคักไง
พี่บาสแกะให้หนูดิหนูแกะไม่ออก ขอบคุณโอ้ยนี่ไง
สุดยอดมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ได้ได้ค่ะ
ทุกคนลิปเบสมี 5สีสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
หนึ่ง
เดี๋ยวให้บิ๊ก swap ให้ดูบิ๊กทำดิ
เจนนี่ทาเบอร์
ผมเรียงก่อนนะครับ
04
04ค่ะปากจะดูแบบว่าไอ้นี่มาก ของเจนนี่วันนี้
ไลฟ์แบบเรียวๆแหงเมื่อนี่
ซื้อ
ทานแล้วเราบอก
ส้มเจนแถมคอลลาเจนแบบไม่ต้องจ่ายค่าคอลลาเจนให้น้องๆไปเลย
ถ่ายวิดีโอหน่อยด้วย
แอบถ่ายก็ให้หนูเก๊กหน่อยโหเป็นหน้าหลุดๆได้ยังไงอะคุณบิ๊กขายลิป
ที่รักได้ใช่ไหมคะ
วันนี้คุณแบบใส่หมวกใส่อะไรเงี้ยเนาะ
เธอฉันไม่ได้แต่งหน้าฉันแบบออกมาไปกินส้มตำก็ไม่
ครั้งแร กเห็นเบ้คำสิงใส่หมวกนะครับวันนี้
อำพราง
ได้เซ็ตผมอะ
มองกล้องหน่อย
ฟิลเตอร์ด้วยนะคะวันนี้หน้าไม่ได้แต่ง
แล้วไม่ได้บอกชอบพี่เจนนี่นานมากตั้งแต่แบบ
ฟิลเตอร์ด้วยนะวันนี้หน้าไม่ได้แต่ง
ล่าสุดไปส่งน้อง
ผิวสวยมาก
ยูซีไปโรงเรียนก็คือนั่นแหละที่ออกช่องพี่เจนนี่
สนุกนะ
แล้วเจนนี่แบบ
อ่ะเร็วๆสวอชลิปก่อน
โอเค บอกความจริงเนาะสู
เดี๋ยวฉันกินนี้ต่อ
มือที่ว่าเอ้ย
คอลลาเจนกับวิตซีค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
เอาน้ำมาอีก
ไม่ของนางดังอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะ
แต่วัน
แค่ชูเครื่องหมดแล้ว
นี้พิเศษก็คือราคาส้มเจนอ่ะ390ใช่ไหมฉันให้300ถ้วนแล้วซื้อในไลฟ์ที่มีพวกเธออ่ะฉันไม่ต้องจ่ายค่าจ้างพวกเธอฉันก็เลยเอามาทำโปรก็เลย
ครับ
ต้องบอกว่าเราก็ไม่ต้องไปซื้อเราก็ไม่ต้องซื้อ
ไม่ได้จ่ายค่าจ้าง
เอาแกคิดค่าจ้างเหรอ
เทศกาลเจนนี่เหมือนกันอย่าว่าแต่เขาไม่ได้จ้างเราเราก็ไม่ได้เสียตังค์เหมือนกัน
แล้วอันเนี้ยก็เลยให้ 90 ลดมาอีก90
เบอร์ 2
บาทให้ 300 ถ้วน
เออวันนี้คุ้มมากคุ้มหมด
แล้วก็
ไม่ใช่อะไรนะ
ตอนเนี้ย
คุ้ม
คือเทศกาลเจนนี่นะพี่เจนนี่โทรตามวันละ10 รอบ
จริง
แกไม่ว่าไม่ได้เรียกร้องเรียกนุ่งหรอกแต่ว่าความหมายคือน้องไม่ว่างช่วงที่พี่เจนนี่แบบเทศกาลแกโทรหาวันละ3
อืม
รอบ
อืม
แบบมาหาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้มาเพราะเราก็ยุ่งเบอร์ 3
จริงแล้วพี่เจนนี่น่ารักมาก
เบสดูของพี่ดิ
เบอร์ 3
อุ้ยไปเร็วมาก
จริงเพราะว่ามันเป็นสินค้าแมส
หมด
เบอร์ 4
อยู่แล้ว แล้ววันนี้พี่คือแถมแบบไม่ต้องจ่ายเพิ่มคอลลาเจนไม่ต้องจ่ายให้พวกเธอไปเลยคือให้โปรพวกเธอไป
ไปเร็วมากอ่ะ อ๋อแล้วโปรนี้เคยจัดมาก่อนปะ
ไม่เคย
จริงอ่ะ 300 อะนะ
แล้วรู้ไหมไม่ลูกค้ากดได้255เพราะมีคูปอง
อ๋อตอนนี้มีคูปองเหรอตอนนี้คูปองยังอยู่ปะ
เบส
อันนี้บิ๊บบี้นะครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5นะครับ
01หมดแล้วเขาบอก
หรอ
แต่ว่าเบสเธอฟังฉันก่อนเอ้ยบิ๊ก
เติมยังไงวะ
<laughs> เธอฟังฉันก่อน
พี่คนเดียวกันหรือคนละคน
จะ5 ทุ่มแล้วถ้าเธอไม่ปล่อยของเธอคูปองหมดนะ
อ่าของบิ๊กมาของบิ๊กมา
เอาหรอ
ที่บอกว่าให้ขายพร้อมกันเพราะตอนนี้คูปองกลาง
เอาอะไรก่อน มีอย่างแน่
มีตัวเดียว
เอาหนึ่งตัวก่อนคนละหนึ่งก่อน
เอาตัวเดียวก่อนเนาะ เอาโอเค อันนี้เป็นครีม
เดี๋ยวได้ฉันแอตตาก้าก่อนโอ้ยกูกับมึนหมดแล้ว
อ่ะให้น้องแอด ใครที่แบบว่าหน้าดำใครหน้าเข้าฝ้าใครหน้าเหมือนคนโดนของมาทางนี้ หน้าใครแบบอันตรายหน้าใครแบบพี่เสียบอะไรมันไม่เข้ามันไม่เข้านะ
เกลียดอะ เกลียดอะ หน้าเหมือนคนโดนของ
เออแบตไม่เข้ากูบ้าหรือเปล่า
คือใครที่แบบหน้าค้ำดูผมวันนี้คือผมแบบขนาดทำผมสีสว่างก็ยังหน้าได้ก็ยังรอด
รอดสุดๆออร่าสุด
รอ ใช่ครับซึ่งวันนี้
กินนี้ให้หมดก่อน
นอกจากกินส้มเจียนไปแล้ว
เออ
กินของพี่เจนนี่ไปแล้วคอลลาเจนพี่เจนแล้ว
เออ
ก็ต้องดูแลเรื่องผิวหน้าด้วย
วันนี้ของเจนนี่
ใช่
นี่อร่อยมาก
พี่น้องเอาอังซีขอคอมเมนต์คนแบบ
อร่อยเนาะ
อร่อย กินป่ะเดี๋ยวชงให้กินเออพูดไปพูดไปเดี๋ยวชงให้
พี่ติด เดี๋ยวพี่
คนอยากหน้าขาว
แมน
หน้าสว่าง
ฉัน
หนูชงให้บิ๊ก
แมน พี่เจนนี่ทำงานเยอะเกินไปนะบางทีอะ
ใช่แกแต่
รับงานแบบวันหนึ่งข้ามวันข้ามคืน
พี่จินนี่แกะใหม่เลยได้ปะ
ได้แกะอันใหม่เลยเดี๋ยวหนูให้หนูไปกินปกติเธอขายเท่าไหร่ครีมเนี้ย
590ครับ
แล้ววันนี้ ขอโปรสำหรับ
ที่
เธอเมื่อกี้
เจน
200
อ่ะฉันเหลือ 169
200ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ของเบสก็ไม่เกิน200ของฉัน 2ห่อ 300ตกห่อละ 150
ของฉันก็ไม่เกิน 200 เขาขายกันไม่เกิน 200
อะไรเนี่ยมาตบซับอะไรกันนี่มาตบซับมาก
ของฉันตกห่อละ 150 ของเบสได้ 169แกจะ
เขาขายกันไม่เกิน200ค่ะคุณบิ๊ก เออ
พี่
5 ทุ่มแล้วเร็วๆ
โอเคตบซับ
ได้เท่าไหร่ขอ100บ้าน
เออ
และ เอ้าร้อย
น้อง149ทำราคาให้พี่ตกลง
ส่งให้นางก่อน
พี่เจ
โอเคตกลงนะ
เอาขายไปเดี๋ยวส่ง
พี่เจนี่
อันอยู่ตรงนี้
เบสช่วยด้วย
บอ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 
ช่วยไฟเนี้ย
149 100 บ้านหนูใส่สต็อกไว้ 100 หนึ่ง
บอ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 คอยสีส่ง เดี๋ยวสีส่งให้
ช่วยด้วย ช่วยผมนะครับพี่
บอบอบอเดี๋ยวส่งให้
ป้าใส่หมวกขึ้นมือนี่คือปักเท่แล้ววะ
เธอฉันไม่ได้แบบ
เท่แล้ววะ
เธอหน้าฉันเป็นอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้149นะพี่เนาะ
หน้าคนโหลน
เบสได้149
149
ได้ราคาดีกว่าเราอีกอะ
ตัวนี้คือบำรุงดีมากเป็นครีม day and night
ราคาดีกว่าเราอีกอะ
ครีมหน้านะแก149 อ่ะ
ใช่ ตัวเนี้ยผมทำเอาคอนเทนต์เฉยๆผมไม่ค่อยอะไรมากมาย149 บาทบำรุงเช้าเย็น
มาที่หลังแต่แบบบัฟอย่างนี้เหรอ
ใช่พี่จาก590นะแต่ว่าเจนนี่ได้หมดสดชื่นคือ
กันไกลอยู่ไหนวะ
เอางี้เธอ
ตบซับผมมากกว่านี้
อ่ะเราพูดกันตรงๆเราสามคนถ้าเราจ่ายค่าจ้างกันอ่ะเป็นแสนปะแล้ววันนี้
ครับ ใช่
ถูก
เราเอาแสนนั้นมาทำโปร
ได้
ถือว่าแฟร์กับลูกค้า
เออ
ตัวนี้ลดสิวนะครับ
จริงไหม
จริง
ใครเป็นสิวใช้ได้ไม่ต้องกลัวนะใครเป็นสิวใช้เลยตัวนี้เป็น
เออ
booster cream นะครับ booster cream จากพี่บ้านฟินแลนด์ตัวนี้จากคนแบบหน้าคล้ำแล้วก็ทำงานหนักมากแล้วเจอไฟเจอแสงเจออะไรที่แบบมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหน้ามันอันตรายอ่ะเขาเรียกว่าอะไรหน้ามันหมอง
UV รังสีใดๆเออ
ใช่ แล้วเราอยู่กับหมอลำมาเยอะมากหมอลำคือไฟแรงที่สุด ของคอนเสิร์ตตอนนี้จาก590เหลือ149
แมน
บาทแบรนด์ผมเอง
พนะ Oh my god
บ้า
Yes
ทำไม ถูกขนาดนี้เลยกัน
oh my goodness oh my goodness
มา Oh my god
วันนี้เขาดู happy เนาะเขาดูอารมณ์ดีใส่หมวกยิ้มแย้มแจ่มใส
อารมณ์ดี
ขอ iPad อันใหม่ดีกว่าอันนี้มันยอดไม่ขึ้นมันค้างไปแล้วอ่ะ
อยู่กับพี่เจนนี่อารมณ์ดีตลอด พี่หนูว่าเปิดใหม่อะพี่เจนนี่
149 บาทครับ ให้กี่คนอ่ะปั๊บ
ในขณะนี้เรากดครีมหน้าแล้วเราก็ต้องบูส
ให้คนร้อยเดียวเหรอ
พี่เจนนี่บังคับ
เราหน้าขาวเราหน้าขาว
ร้อยเดียวเหรอ โอ้ย
ขอ100บ้านแรกนะแก
เราหน้าขาวด้วยครีมทาหน้าแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากผิวพรรณดีเราต้องดื่มนี้เลยค่ะ
เฮ้ย นี่เลยครับ
ส้มเจนกับคอลลาเจนอ่ะช่วยกันเอาขายทุกอย่างเออขายทุกอย่างเอา
ส้มเจน กู ทั้งสิกินทั้งสิทา ทั้งจะกินทั้งจะทาแต่อันเนี้ย119 บาทคนเลยเบสคำสิงเขาไปขายมาแล้ววันนั้นน่ะ
กดเลย 149บาทถูกใช้ดีมากค่ะหน้านุ่มชุ่มชื้นนะคะทุกคนเลิศมากส่วนใครที่อยากแบบดีจากภายในนะคะก็นี่เลยแก้วใหม่ค่ะโมรังเกียจ
อันนี้คือแก้ว อ๋อ ไม่ใช่กินได้เลยใช่ไหมสันดี
นั่นแก้วฉันนี่แก้วใหม่
รู้อยู่แต่ว่ากินได้เลยเนาะ
กินได้เลย หน้าอร่อย
แซ่บมาก
เป็นนี่นะคะส้มเจน
แซ่บมากกินแล้วหน้าขาวมาก
กับคอลลาเจน
จริงจริง
พี่เจนนี่ผสมกันนะคะ
ไม่ มึงเอาสรรพคุณฉันอะ
บูสต์จากข้างในแล้วก็อันนี้
อ๋อ
ไป
เฮ้ย
อ่ะเอางี้ฉันพูดง่ายๆเฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นอย่างนี้กันเราขายกันคนละ2
ส้มเจนเจียวหน้าขาวมาก
นาที1 นาทีแล้วเดินวนอะ
ได้
โอเคยังไงทำยังไงอ่ะ
สนุกไหมแบบว่าเดี๋ยวจับเวลา1 นาทีใช่ไหมพอฉันปุ๊บทุกคนอันนี้นะคะกินเพื่อนี้ปุ๊บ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 แล้วแกก็ทุกคนครับกินเพื่ออันนี้เลยทานเพื่ออันนี้ปุ๊บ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 แล้วก็เม็ดแล้วก็เดี๋ยวเราใส่สต็อกเท่ากันแล้วเรามาดูว่าใครหมดก่อน
อืม อืม อืม
หนูก็แพ้อีกอ่ะ ไม่เล่นอ่ะไม่เล่นไม่เอาอ่ะ
ไม่แพ้หรอก พี่น้องเขาบอกเลยว่า
ไม่แพ้
เจ้าต้องย่านอย่าง
ทำไมต้องให้หนูมาแข่งกับ
ดูหน้าผมปกติคนย้อมผม
สองคนนี้อ่ะ
ปกติคนย้อมผมน่าจะดำนะ
เอาหนูมาแกงปะเนี่ย
อีกแล้วปะเนี่ยอีกแล้วไม่อะไรปะเนี่ย
เธอก็ขายเก่งพี่เจนนี่ก็ขายเก่งแล้วฉันจะเหลืออะไร
ขายไม่เก่งเลย
แล้วฉันจะอยู่ยังไง
เบสสู้ได้
สู้ได้กี่โมง ทำตัวสวยๆไปเธอจบ
5 ทุ่ม
เดี๋ยวลิปเบสใครไม่กดก็เวอร์แล้วปกตินางขาย229แล้วคูปองพี่เจนนี่รู้ไหมว่านี่คือคูปองส่วนตัว
เหลือเท่าไหร่
ใช่ คือใคร
เฮ้ย
ทาฟินล่าคือปากจะเป็นแบบสีชมพูมากเลยปากจะเนียนมาก
อะไรอันนี้มันทาหน้า
อ๋อก็เหรอ
เธอ
อันนี้ทาปาก
รู้ว้ายของฉันหมดแล้วหมดอีกแล้วแกจะขายไป500บ้านแล้ว
จบพี่เจนนี่ชนะไป
แล้วเราล่ะ
พี่เจนนี่ไม่ต้องแข่ง
แล้วเราอะไรคือเราขาย 149 บาทคือเราไม่ได้กำไรเลยนะ
คือเราไม่ต้องพี่ เราไม่แข่งกันได้ป้ายไงเราก็แข่งกัน
อ่ะเติม
หนูไม่อยากแข่งกันหนูจะแพ้
คนละ100บ้านใครหมดก่อนมาดู
แม่พี่ถ้ากินแล้วเป็นฝรั่งนะพี่อะผิวอะมันจะเป็นฝรั่งนะ
หนู
อเมริกันนะ
ฟังนะตอนนี้พี่ขายดีจะแบบสองพี่มีบ้านหลังนี้เพราะตัวนี้
เข้าใจเลย
ส้มเจน
แล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้พวกเธอมาการจ้างพวกเธอมันเป็น 3-4 แสนใช่ปะฉันก็เอาตัวนี้มาทำคูปองลดออเดอร์ละ100ไม่พอ
ใช่ครับ
ให้คอลลาเจนไปกินฟรีปกติคู่นี้780แต่ตอนนี้ให้ 300มีคูปองเหลือ200กว่า
อืม อืม
ก็ตกห่อละ 150
ถูก จริง
คุ้มมาก เลิศมาก
อ่ะ
พี่น้องผู้ใดอยากผิวร่างกายสวยงามร่างกายแข็งแรงกินของพี่เจนนี่
ฉันเติมแล้ว
แม่นค่ะ
ถ้าอยากดูแลผิวหน้าบำรุงผิวหน้าให้ทาของผู้ใหญ่ฟินแลนด์
ถ้าอยาก
จริง
ถ้าอยากดูแลผิวปากอยากไม่อยากปากแตก
สวยเฉย ถ้าอยากสวยอ่ะ ก็คืออยากสวยอ่ะ
บิบบี้ลิปตัวนี้บอกเลยว่า
ถูก
ให้ทาลิปใครไม่ทาลิปคนนั้นคือโชคไม่ดี เพราะว่าปากเราอ่ะ เดี๋ยวนะ
ถูกปากนำโชคนะ
ไม่ข้างบนเขียนว่าอะไร
อะไร
ข้างบนเขียนว่าอะไร
บิ๊กกำลังมาเอากูเอาออกก่อนโทษ
บิ๊กกำลัง มาแล้ว
ก็แกการที่เราไลฟ์อ่ะเราจะไม่ได้ตอบอะไรเลยนอกจากว่าบิ๊กอยู่ไหน
บิ๊กกำลังมาบิ๊กกำลังมา
จริงเหรอ
จ้า
ก็คนบอกบิ๊กอยู่ไหนบิ๊กอยู่ไหน
น้อง
บ้านพี่เจนี่จากบ้านคนห่างกัน13โลจับจีแล้วเมื่อกี้
นี่ เธอเห็นยัง
นี่ไงลิปเบสเหลือ169
เธอมีครีม2กระปุกปะ
จาก 290
ถ้าเธอมีครีม2กระปุกตอนนี้ฉันมีคูปองสมทบให้
ได้พี่มี2กระปุกอ่ะ
พี่ขอ2กระปุก
เจนนี่ตบซับมากเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะกูเข้ามาแล้วกูเสียเงินแบบโดยใช่เหตุมาก
ดี ดีนะก่อน
จากกูขาย590กูได้ขาย149บาทอะไรนี่โอ้ย
แกมาบ้าน
แล้ว FC โชคดีนะเนี่ย149บาทเนี่ย
แล้วก็แล้วดูลิปเบสเหลือ169อ่ะจากที่ไม่เคยเกิดขึ้นอ่ะ
เออ
พี่ผมไปขายกันตี3 ก็ราคานี้ไม่ได้นะ
มึง ไม่แล้วประเด็นเมื่อกี้โทรหาแม่แกอ่ะแม่แกบอกว่าห้ามเกินเท่าไหร่นะ
ใช่ถูกสุด ห้ามเกิน 200
บอกแม่ด้วยนะว่าคูปอง
เออแม่คูปองนะเราไม่ได้ใส่
มาเกี่ยวกับข่อยเด้อ
แม่กำลังมาหรือเปล่า
แม่มาตามลูกกลับบ้าน
ก็มีกับบ้านนี้แล้วนะแม่มา
แม่บอกว่าห้ามเกิน200อ่ะพี่เจนนี่ก็ได้ยินหนูคุยกับแม่
จริง
แม่บอกว่าไลฟ์ได้แต่ห้ามเกิน200เพราะพี่เจนนี่บอกขอราคา
เออ
เพราะไม่มีคูปองไง
แม่ก็เท่าไหร่ก็ขายไปเถอะแม่ช่วงนี้เราแบบตุนตบซับไปแล้ว
อืม
พี่น้องผู้ใดอยากได้ครีมหน้าขาวตัวนี้
เออ อยู่ไหนวะเออ
บำรุงดีฮะดีไหมผู้ใดที่แบบว่าแพ้ง่าย
อืม
คนที่แบบ อันนี้คือไม่แรงนะไม่ได้เกี่ยวกับฝ้าโดยตรงแต่บำรุงครบวงจรคือสิวฝ้ากระจุดด่างดำตัวนี้
อืม อืม อ๋อ เราเรียนแล้วทำไงให้เราไม่มั่วกันเราก็ขายพร้อมกันนี่แหละแต่เราจับตัวละ1 นาทีแล้วช่วยกันพูด
ใช่เจ้าจะมาขาย
อะไรอย่างนั้นอย่ามาแข่งกัน
พร้อมกันไปปวดหัว
โอ้ยทำครั้งแรกเนาะ
เลยมาแข่งกันทำไม
คอยปวดหัว
แข่งไปหนูก็แพ้อยู่ดี
เจนนี่ภาพขายของหนึ่งรอบแต่ว่า10 สินค้า
อ๋อ เอามานาฬิกาจับเวลามา
แล้ว
จบจบจบ
ไม่ว่าจะฟันขาวปากขาวมันม้วยหมดตัวนี้
เอ อจะแข่งกันทำไมล่ะคะ
อ่ะเราเริ่มจากตัวไหน
เริ่มจาก อะไรก่อนแล้วแต่พี่แล้วแต่เจ้าของบ้าน
เริ่มจากส้มเจนก่อนแล้วกัน
โอเคงั้นรอบแรกขายของตัวเองรอบสองก็สลับกันขาย
อ่ะของพี่เจนนี่ก่อน
ได้
ว่าไปเรื่อย
ขายแทนคนอื่นโอเคไหม
หมดเวลาครับอ้าวัยัง
ย ง ฟัง
ซึ่งหนูก็จะแพ้อีกบิ๊กเธอต้องช่วยฉัน
ทุกคนอ่ะของเจนนี่1 นาที
อย่าทิ้งฉันให้ลอยแพโอเค
ได้ได้
ทุกคนคือหนูอ่ะแบบหนูดีใจมากที่สองคนนี้มาหนูก็เลยแบบว่า
ตอนนี้ทั้งเสียงทีวีทั้งเสียงไฟเสียงกันอยู่
คือ แมนปกติอันนี้คือ 390
โอ้
ครับ
พี่ให้300ถ้วนแล้วพี่ก็ให้คอลลาเจนไปกินฟรีเพราะว่าอะไรถ้า FC ของ
เออ แถมเออ
Big Base กินแล้วเขาชอบเขากลับ
เออ
พี่
มาซื้อแน่นอน
ปกติเขาขายเท่าไหร่ห่อเนี้ย
390ไม่ต้องจ่ายแล้วส้มเนี่ยจาก390ก็เหลือ300 2อย่างเนี้ย300แล้วตอนนี้มีคูปอง5ทุ่มเหลือ255
เฮ้ย
จริง
จาก
เดี๋ยวนะ
แล้ว
300ถ้วนเหลือ
จริง
คุณมีกิ๊กอยู่ TikTok หรือเปล่าทำไมคุณราคาถูกขนาดนี้ยอมรับมาเดี๋ยวนี้
255 เขาเป็นลูกรัก TikTok ค่ะ
คุณมีกิ๊กอยู่ TikTok แน่เลย
เขาเป็นลูกรัก TikTok นะ
ถ้าใครที่แบบว่ามีสิวอ่ะก็กินได้เพราะว่าเรามีซิงค์แล้วก็ตัวนี้คือคอลลาเจนเนี่ยรวมสารสกัดราชินีแห่งผิวสีแดง 5ตัว
ครับ อ่า
จะช่วยเปลี่ยนให้
ซึ่งเป็น 5ตัวที่ใส่จริงตรวจสอบได้เพราะถ้าเจนนี่ได้หมดแต่สดชื่นขายแล้วใส่ไม่จริงหรือไม่เห็นผลฉันโดนดราม่าตายเลย
ครับ ครับ
เออใช่
ก็เลยขอโรงงานมาว่าพี่หนูขอตัวที่ห่อเดียวเปลี่ยน
ครับ
ห่อเดียวผิวเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น
อืม ครับ
ก็เลยได้มาสูตรนี้แล้วก็ไม่อยากคิดเงินแต่ถ้ากินดีฝากรีวิวด้วยหมดเวลาค่ะ
อืม
โอ้โห
แพ้ได้ไหมอ่ะ
เบส เบสหมดเวลาก่อนเพราะว่าเบสพูดช้า
ของบิ๊กก่อน
อ๋อแล้วหนูไว้สุดท้ายด้วย
ไม่เดี๋ยวของเบสผมขายเดี๋ยวของเบสผมขายเองก็ได้เดี๋ยวของเบสผมขายเอง
ถ้าพี่จะได้ช่วยไง เดี๋ ยวพี่ก็ช่วยด้วย
เอ้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
เอาครีมมาแล้วแกช่วยขายเบสแล้วถ้าขายไม่ได้นี่อายเลย
เอาผมขายแล้วนะ
ไม่เราช่วยฉันสิไม่เราช่วยกันได้ไหม
ไม่ผมในฐานะที่ผมใช้มาตั้งแต่
ไม่อยากอยู่คน
อัน
แรกแล้ว
เดียว
ขายของตัวเองกันก่อนแล้วค่อยขายช่วยไง
โอเคกี่อาทิตย์นี่
1 นาทีเริ่ม
เดี๋ยวอุ้ยพี่ไม่พูดเลยเอาใหม่
มันกดดัน
ไม่เกี่ยว
เอาเหรอเดี๋ยวนะเอาใหม่
เอาไป 1 นาที
ใครหน้าดำหน้าค้ำผมพูดเลยว่าวันนี้พี่ลอง FC ตัวนี้ดูหน้าว่าใครขาวสุด ดูหน้า
อ่ะอันนี้เฮียละ
ดูในกล้อง
มึงเปรียบเทียบอย่างนี้เหรอ
พี่จะซื้อไหมพี่ดูหน้าก่อนนะ พี่หน้าผมอ่ะย้อมผมมาน่ะต้องหน้าค้ำไหม
เออ
ยิ่งผมสีสว่างถ้าเกิดหน้าไม่ผิวดีไม่จริงอ่ะไม่รอดนะแล้วดูสามคนนี้จะซื้อไหม
เออ
ดูพี่กับเบสอ่ะพี่เจนกับเบสอ่ะจะซื้อยัง คือคีย์ผมเองแล้วบอกเลยว่าตอนนี้ ผมเลือกสารสกัดคือดีมาก
อะไรหมดอะไรหมดหยุดเวลาอะไรหมด
ส้มเจนหมด
เฮียมาก
ของตัวเองหมดอะ
แล้วของตัวเองหมด
จะ 300,000แล้วอะ
พี่อยู่เวลาแล้วเหรอ
หยุดไว้แล้วแป๊บนึงเติมของให้
อ่ะ ตอนนี้ใครอยากได้อันนี้คือขึ้นอะไรนี่
ครีม
เอาเหรอ ครีมผมนะผมท้าพูดเลยว่าคนแพ้ง่ายใช้เลยแพ้ง่ายใช้ซะ คนหน้าดำหน้าคล้ำหน้าหมองคนโสดข้ามปีอยากมีคู่ใช้เถอะ
เออ
เพราะคุณหน้ามันหมองเกินจะมีคู่แล้วบางทีต้องดูแลตัวเองบ้าง
ขอดูเนื้อสิ
แหมคนขายยังไม่มีคู่เลย
ขอดูเนื้อหน่อย
คนขายยังโสดอะไรนะครับ
กล้าไปบอก
ขอดูเนื้อครีม
กล้าไปบอกลูกค้า
พี่เนื้อครีม
พ่อค้ายังไม่มีคู่เลยค่ะ
คือแบบว่าอย่างนี้เลย
เป็นเนื้อมอย
ออร์แกนิก
ออร์แกนิกใช่
ใช่ no L no หอม
ถ้ามีน้ำหอมฉันจะไม่ใช้ถ้างั้นทิ้งไว้ฉันด้วย
ใช่
อ่ะ
พี่ควรใช้ พี่ควรใช้นะ
หมดเวลา
กดได้เลยปกติเท่าไหร่นะ
590ครับวันนี้เหลือเพียงแค่149
ตอนนี้
บาท
บิ๊กเธออย่าทิ้ง
จบ
ตอนนี้ผมหูผมอยู่กับการ์ตูนมาก
ฉันนะ
สามกระปุก
ของเบสของเบส
บิ๊ก
มาอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวผม
อ๋อนี่เขาทำสีแล้วนะน้อง
เขาทำสีรอแล้ว
ทุกคนกดให้น้องด้วยนะแล้วน้องแบบว่าเขาตื่นเต้นอยู่นะเนี่ย
ตื่นเต้นอยู่
ทำยังไงอ่ะบิ๊ก
ไหนพี่ขอดูร้านหน่อยค่ะพี่เช็คพี่เจนเช็คให้
เห็นบอสุดท้ายแล้วบอลอดบิ๊กดอกพี่น้องเอ้ยอย่าด่ามาทอ มึงอย่าด่ามามึงข่อยถอข่อยเดี๋ยวจบนี่ยังพูดอันนี้อยู่นะ
บี จะแสนแล้วนะ
อ้าวแล้วที่พี่เจนนี่ใส่ไปอ่ะมันหมดแล้วปะพี่เจนนี่ใส่ไป200นี่
คูปองเหลือเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ตอนนี้มันเกิน200แล้ว
ยังละ169อยู่
เนี่ยขนาดอยู่ข้างหลังนะทุกคนดูดิ
โอ้โหบัฟมาก
บิ๊ก help me
คืออะไรวะ อ๋อหน้าขาว
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อีนี่
อ่ะบิ๊กเร็วเธอถือลิฟต์เดี๋ยวฉันโชว์
นับยังพี่3 2 1 ลิปบีบี้เป็นลิปที่คนปากแตกปากแห้งปากไม่ดีปากเสียควรใช้
มีคนช่วย ใช้แล้วมันเป็นยัง
ฝากเสียง
เพราะนี่คือมีลิปเบอร์1ถึงเบอร์5
ไง
เออ
ปากมันปากอะไรเงี้ยคือแบบปากแห้ง
เดี๋ยวทาให้ดู
ผมกล้าพูดว่า
นี่หนูทา 01 นะ
ลิปยี่ห้อนี้เอาเสียงดี
พออะไรอ่ะ
เอาเสียงลอยหน่อย ลิปยี่ห้อนี้
สู้เขาสู้เขา
ผมขอบคุณจริงๆว่าทำไมถึงมีลิปบีบี้เพราะลิปยี่ห้อนี้มันตอบโจทย์สำหรับคนที่
นี่ นี่ 01
อยากมีปากที่มีสีที่มันนวลและธรรมชาติ
นี่มี5สีนะคะ
ไม่ติดหลอดไม่ติดแก้วไม่ติดชาไม่ติดกาแฟไม่ติดช้อนไม่ติดอะไรตัวนี้คือดีมาก
แต่ติดปากนะ
จากเท่าไหร่นะอันหนึ่ง
อ่ะถือด้วยฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีที่ยืน
290
290เหลือเพียงแค่
169ตอนนี้
169 บาทร้อยเนี่ยดูปากผมดิ เป็นตาจุบไหม ถ้าเป็นตาจุบกดเลยตัวนี้
นี่หนูทา 01นะคะ 01 02 03 04 05 169
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ แม่ด่าละ
ถูกมาก
ไม่ใช่มัน 109 199เราได้คูปอง
กลับบ้านแล้วพอแล้ว แล้วแม่โทรมาด่าอีกทีนี้
ไม่ใช่พี่มีคูปองให้ทุกคนมี
แม่หลับแล้ว
อ๋อโอเค
ให้บิ๊กด้วยถ้าบิ๊กขาย2กระปุกอ่ะ
อ๋อ แม่อ้อยผมไม่เกี่ยวนะคือ
บิ๊กมี 2กระปุกไหม
มีโปรสามกระปุกครับ
เบส 5401 ค่ะ
อยู่ไหนอะ
ตัวนี้คือบอกเลยว่ายังไงก็คือ
ตะกร้าเดียวกัน
เอา
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว
เออใช่เอางี้เดี๋ยวพี่จัดการให้ ของบิ๊กอ่ะพี่ขอโปร3กระปุกปกติ3กระปุกเท่าไหร่
ปกติสามกระปุกกระปุก
พี่ 1,000 กว่าบาท
เดี๋ยวพี่ขอดู3กระปุกในไลฟ์พี่นะ พี่เพิ่งคุยกับ TikTok เมื่อกี้
จะมีแฟนอยู่ติดต่อบอนี่พี่กีบอนี่ก็คือเสียราคาถูกแท้ เลย ตกซับบุกไหวพี่น้องอีหลี
ชอบมาก
โอ้ไม่ได้ตอนนี้3 กระปุกมันยังแพงอยู่
เป็นการไลฟ์ที่แบบว่า เป็นการไลฟ์ที่แบบว่าไม่เตรียมกันเลย
เธอ3 กระปุกราคาเธอต้องทำโปรตอนนี้ราคา3กระปุกเธอแพงกว่า1กระปุกซื้อ1 กระปุก3กระปุกยังถูกกว่า
ฮะ ฮะ อ่ะคือยัง
เข้าใจปะ อ่ะ149ถ้า3กระปุก
ไม่
ทุกคน
อ่ะก็คือ
น่ามาเลยมาแล้วล้มลาย
อย่าเพิ่ง ปล่อยเขาเถียงกันทุกคนกดลิปหนูเร็ว
447พี่ สามกระปุก 440
ปล่อยเขาเถียงกันไปก่อนทุกคนกดลิปสติกหนูเร็วเอาไปลองนะคะ
ไม่ เออถูก 447แต่ตอนนี้ลองพี่ลองกดเออได้ 369 อุ้ย
ไม่ใช่ลิป matte นะทุกคนเป็นเนื้อนะคะเป็น water lip นะคะเป็นเนื้อน้ำนะคะทุกคนนี่ฉ่ำวาว
เชี่ย กูขึ้นผิด
เจนี่
ด้วย
เออ
เกือบไปแล้ว
ต้อง
ต้องกินคอลลาเจนแล้ว
หนูทา 01 อยู่
กินเจนซี่ดีกว่า